ชิบ ชิบชิบ ชิบ โอเค นะฮะ เกมแนวนี้ผมเล่นมาบ่อยนะผมแนวมาริโอโหไม่ได้กินผมหรอก จิบจิบเอีย โอเคขออภัยครับผมโอเคเรามาเริ่มกันใหม่เลยดีกว่า จิบจิบ เอ๊ะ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  โอเคโอเคโอเค ไม่ได้กินผมหรอกไอ้น้ำนี่ เลย รับไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับโอเคเกมนี้ ต้องอย่าใช้อารมณ์เล่นนะครับผมส่วนมากจะใช้แต่สมาธินะครับผมซึ่งตาเราเนี่ยจะต้องจ้องอยู่กับจอคอมอย่างเดียวนะครับผมซึ่ง ตากูลายมากครับผมมันเร็วครับผม โอเคโอเคโอเค นะครับผมจุดหมายโอ้ กูยังไม่ถึงครึ่งทางเลยและเกมนี้มัน no checkpoint นะครับผมก็คือมึงตายปุ๊บมึงเกิดเริ่มใหม่ตรงนี้ที่เดียวนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่โหดร้ายมากครับผม แหมตัวละครเขาทำออกมาแบบได้แบบน่ารักอ่ะ <laughs> ดูคนดิโอเคครับผมกระโดดกระโดด อ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรครับผมสติครับผมสติของผมตอนนี้ยังอยู่เต็มตัวนะครับผมโอเคเลย กระโดดไปเลยกระโดดไปเลย เอ้ยเอ้ยเกือบโดนแล้วไงกูแหมไม่น่าเล่นเลยโอเค ถึงจุด พลิกชีวิตครับผม ไม่เป็นไรครับผม คือเรา เริ่มเล่นกันใหม่ได้ครับผมเกมนี้นะครับมีแก้ตัวเสมอนะครับผมโอเค นะฮะ ซึ่ง คนเล่นแรกๆคนอาจจะลายตานิดนึงนะครับผมก็ลายตานะครับผมแหมสายตากูยิ่งสั้นๆ ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ผมพยายามทำอารมณ์ให้มันดีที่สุดแล้วผมและใช้สติในการเล่นนะครับผมสติมาสตังเกิดนะครับผมไม่ใช่ นะฮะโอเค โดดโดดโดดสติมาปัญญาเกิดดีวะนั่นแหละ Oh my god เยี่ยม ไม่เป็นไรครับผมคิดว่า คือไอ้แท่งแดงๆเนี่ย ผมว่าไอ้แท่งพีระมิดสามเหลี่ยมแดงๆนี่นะครับผม มันเป็นอะไรของมันเนี่ย กูโดนทีระเบิดไปทั้งคันเลย <laughs> เป็น TNT จุดชนวนแล้วไงเนี่ย โอเค โอเค ชะจะเจ้า แวบแมบเอ้ย มึงจะกระโดดขึ้น โอเคครับผมอาจจะกะระยะได้ไม่ถูกนะครับผมซึ่งต้องใช้ฟิสิกส์ในการเข้าช่วยนะครับผม ก็คือต้องกระโดดยังไงให้ถึง คือให้มันถึงตลอดรอดฝั่งอะนะฮะโอเค กระโดด ดึงเอียกระโดดเลย นะผมโอเค คีย์บอร์ดผมอาจจะส่งข้อมูลได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับผมแหมกูลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองนะครับโทษคีย์บอร์ดก่อนเลยอย่างแรกครับผม โอเค โอเค กระโดดตีลังกาไปเลยโอ้ย โอเค ไม่ โอเคครับผม หลังจากที่ผมกด restart บ่อยๆนะผมทำให้ผมรู้สึกว่าผมเล่นดีขึ้น ไม่รู้ว่าผมเป็นอารมณ์ส่วนตัวนะฮะ เทคนิคนี้ใครเอาไปลองใช้ดูก็ได้ครับผมมันเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งนะฮะ โอเค นี่กูเล่นดีขึ้นแล้วเหรอวะเนี่ย โอเคครับ ผมจะเล่นแบบจริงจังสักทีนะครับผม เครียด นะฮะโอเค เล่นไปโอ้ย ไม่เอานะ โอเคครับผมลองเล่นดีๆแล้วก็ได้ โอ้ยเดี๋ยว โอเค นี่มันอะไรเนี่ย โอเค กูยังไม่ถึงครึ่งแมปเลยนะ โอ้ยผมไม่ได้ว่าคุณนะแต่ว่าคุณออกแบบมาแบบยากเกินอ่ะ ซึ่งจริงๆมันก็ถามว่ายากไหมมันต้องใช้แบบความสามารถแบบยังไงอะต้องเล่นบ่อยๆครับผมต้องตายบ่อยๆแล้วคุณจะจับทริคได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้กูยังจับทริคตรงนี้ไม่ได้เลยกระโดดกระโดดกระโดดเย้ กูกดกระโดดแล้วมันไม่ไป โอเค โอเคครับผมจะลองกระโดดแบบ dubstep เอ้ยไม่ใช่กระโดดแบบดีๆอ่ะนะฮะโอเค ดึงดึงดึงโอเค วิกูเสียวเกือบโดนไอ้นี่จิ้มตูดแล้วไงโถ ไม่เอานะ นะ ไม่เอานะเพื่อน โอ้ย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  จู่ๆผมก็รู้สึกอาการมึนหัวขึ้นมาครับผมความเร็วเล่นผมแล้วไง โอเคโอเค ตรงนี้กระโดดแลมเชี่ย กระโดดข้ามหนามไปโดนระเบิดโอ้ย เวรกรรม ยังหนีไม่รอดอยู่ดีอะเนี่ย ผมยังมาไม่ได้ถึงครึ่งทางเลยอะ ไปส่งเธอได้แค่ครึ่งทางไม่ใช่ นะฮะโอเค ตราบใดที่ผมยังอารมณ์ดีอยู่ผมยังเล่นเกมนี้ได้นะผมโอเคเลยอะ อี ความอดทนกู โอเคครับผมความอดทนของผมตอนนี้อยู่ที่ 80% แล้วนะฮะ โอเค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  ดึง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  เพลงเขาออกจะสนุก เชี่ย ถ้าผมตายแล้วผมอุทานอะไรขึ้นมาขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นคำหยาบฟังแล้วระคายเคืองหูนะครับผม ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ อี ไม่เป็นไรครับผม ผมยังอด ไม่นะ เออ <coughs> แหมคอกูยิ่งแหบๆอยู่ รับไม่ได้ครับผมโอเค โอเค โอเค กระโดดดึงกระโดดดึงเยี่ยมเป็นไงหนู กูคิดว่ามึงจะไม่ได้แอมกูแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไรผมอาจจะเป็นความผิดของผมเล็กน้อยครับทำให้ผม โอเคกูไม่พูดละ พูดปุ๊บกูตายตลอดเลยครับผมโอเคผมจะเงียบ โอเคครับผมไม่เป็นไร โอเคครับผมสติผมมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ไปสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งแล้วผมโอเคเลยอะ มาแล้วมาแล้ว ชิบชิบโอเค วันนี้ขออภัยด้วยนะผมเสียงแหบนะผม เมาส์กับเพื่อนที่โรงเรียนเยอะไปหน่อยนะผม จ้า เจ้า กรรม ทำกูเจ็บ ไม่เป็นไรครับผมสติครับผม กูเลิกแล้วโอเคครับผมซึ่งใครที่ชอบเกมนี้ผมก็ลองมาหาเล่นได้นะผมผมจะเอาลิงก์แปะเอาไว้ด้านล่างผมส่วนวันนี้ผมไม่ไหวแล้วนะครับผมโอเคอยากไปนั่งสงบสติอารมณ์สักแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ไหวแล้วครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับผมนะถ้าใครชอบคลิปผมก็กดไลค์นะครับผมถ้าใครอยากติดตามผมก็ Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเค นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณเว้ย